สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิดบล็อกดอนะครับผม เป็น Club Star Spanish League นะครับผม นะฮะ เป็น base player ของลีกอังกฤษ ไม่ใช่อังกฤษแต่สเปนนะฮะ แล้วผมก็จะมีบาซ่า มีเอส มีมาดริดนะผมหลักๆนะฮะ เปิดแพ็คนี้ full team บาซ่ามาดริดแน่นอนนะครับ ครบปะวะ ครบปะวะเนี่ย นะ ครบปะเนี่ย รามอสมีนะครับผม โทนี่โครสนะฮะ โมริดโอเค ถือว่าค่อนข้างโอเคนะผม ได้บิดซิวา เดี๋ยวนะ มาไงวะ เฮ้ย ย้ายแล้วเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย โอเค ก็ว่าอยู่มาได้ไง เพิ่งรู้จริงๆนะครับ โอเค มา งบวันนี้หนึ่งล้านสองเอ่อหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะฮะหนึ่งล้านหนึ่งแสนขอดำสิบเอ็ดตัวเหมือนเดิมนะครับผม ขอบอลดำสิบเอ็ดตัวฮะ ไป จะได้หรือเปล่าเหอะ จะได้หรือเปล่าเหอะนะฮะ ไปครับผม ลุยฮะ มา ไป ขอบอลดำสเปนนะผม สเปนฮะ อือหือ ค่อนข้างเหล็กปะ เปิดทีแรกมันจะเหล็กหน่อยนะ นะ แต่ส่วนใหญ่อยู่สเปนหมดเลยว่ะ นะ ไม่ค่อยมีลีกอื่นเลย ส่วนใหญ่อยู่สเปนหมดเลย นะ เอามีอิตาลีกดข้ามเลยนะ ถ้าไม่ใช่สเปนนี่กดข้ามเลยครับผม ไม่มีแน่นอนบอลดำนะครับ หรือว่ามีวะ ไม่น่ามีนะ ไม่น่ามีนะ ที่ดูเมื่อกี้ก็มีมาดริด สเปน อิตาลีอีกแล้ว อิตาลีอีกแล้ว แหม่ เปิดแพ็คสเปนไม่มาอิตาลีเฉยนะครับผม หมดหนึ่งแสนแล้ว มันเป็นหนึ่งแสนบอลดำยังไม่มาสักตัวเลย นะ นี่แหละที่เขาเรียกว่าเกลือนะครับผม มา อื้อหือ เบอร์สิบเก้าว่ะ โอโดโซล่า นะ โอเค มาดริดนะ มาดริด โอเค มันเป็นหนึ่งแสนนะผม บอลดำยังไม่มาสักคน นะ สเปนฮะ อันนี้ต้องดำแล้ว เอาจริงต้องบอลดำแล้ว อื้อหือ ยังไม่ได้บอลดำว่ะ ยังไม่ได้บอลดำว่ะ อย่าบอกว่าเกลือนะเว้ย อย่าบอกว่าเกลือนะ ไม่เอานะ นะ โอ้โห อิตาลี ไปทำไมอ่ะ เชียร์ไม่เอาเกลือดิ จะหมดสองแสนแล้วบอลดำยังไม่มาสักคน นะ อันนี้ก็เกินไปนะครับผม ขอสิบเอ็ดคนนะฮะ โอ้โห คือบอลดำยังไม่มาเลยนะทุกคน ยอมว่ะ ยอมว่ะ หมดไปสองแสนแล้วนะ หมดไปสองแสนแล้ว มันจะเกลือยังไงไม่รู้ว่ะทุกคน อารมณ์ตอนนี้แม่ง โอ้โห ยังฮะ อือหือ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวนะ สองแสนไม่ได้ดำสักตัว บ้าปะเนี่ย โคนามิ บ้าปะเนี่ย เฮ้ย เราเอาเงินกันปะนี่ <laughs> เราเอาเงินกันปะนี่ โอ้โห โอ้โห ยังฮะ โอ้โห เมื่อไหร่ตัวแรกจะมาวะเนี่ย เมื่อไหร่ตัวแรกจะมาวะเนี่ย เนี่ย สเปนนะผม ไปบ่อยนะ สเปน แต่แม่งบอลดำ โอเคมาแล้วฮะ โอ้โห กว่าจะมาได้แม่งโคตรนานเอาจริง นะผม เป็นเบอร์เจ็ดกริสมันนะครับผม ของตัวกริสมันนะฮะ โอเค มา มาหนึ่งเลยเหรอ ไม่มาทีละสามวะ บอลดำตัวแรกมาแล้วฮะ หมดไปสาม หมดไปสองแสนกว่า บอลดำถึงจะมา โอ้โห เกินไป นะครับผม อิตาลีไปทำหาเลยวะเนี่ย หงุดหงิดเลยนะ หงุดหงิดเลยนะ อื้อหือ ไปครับผม ออกยากเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ออกยากนะ แต่ก่อนออกง่ายง่าย เปิดเป็นแตก เปิดเป็นแตก <laughs> โอ้โห บอลเงินก็มา เนี่ย เชี่ย หมดไปสามแสน บอลดำบอกแค่ตัวเดียว บ้าปะเนี่ย เฮ้ย อย่างนี้ใครจะเปิดวะ เอาให้มันคุ้มๆหน่อยสิ โคนามิ ขอแบบคุ้มๆอ่ะ อือหือ เอา เอาเข้าไป <laughs> เอาเข้าไปฮะ โอ้โห ถ้าไม่ถึงสิบเอ็ดตัวนะ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วจริงนะ มันก็เกินไปอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ โอ้ เหลือเจ็ดแสน <laughs> โอ้ย แทบจะร้องไห้ จี พี ก็ใช่ว่าจะหาง่าย หาง่ายแหละ แต่ก็ต้องใช้เวลานะฮะ กว่าจะได้มาหนึ่งล้านนี่มันนานนะเว้ย อื้อหือ เอาว่ะทุกคน เหมือนโดนแกล้งนะฮะ <laughs> เหมือนโดนแกล้งนะฮะ เชี่ย บอลดำบอกตัวเดียว โอเค มา เริ่มไม่ค่อยดีใจแล้วจริงๆนะ เริ่มเครียดแล้วทุกคน เครียดจริง โอ้โห ไม่งออกน้อยไปอ่ะ แบบน้อยจนน่าเกลียดอ่ะคุณมิ น่าเกลียดแบบสุดๆอ่ะ โอ้โห ดูดิ มาทีละตัวด้วยนะฮะ ดำมาสอง หมดไปสี่แสน นะฮะ อื้อหือ สองแสนดำหนึ่งตัวมัน โอ้โห โอ้โห เอาความคุ้มมาจากไหนอ่ะ เกินไป นะ ขอแบบคุ้มๆหน่อยสิ จัดมาหน่อย โอ้โห โอเคครับผม ไปต่อฮะ เราดูว่าเราจะเกลือขนาดไหน นะ ถ้าบอลดำไม่ถึงห้าคนนี่ โอ้โห โคนามิ จะส่งเมลไปด่าแม่ง <laughs> นะ ส่งเมลไปด่าเลยนะผม อื้อหือ โอ้โห มาบอลดำครับผม จะว่าดวงก็ก็ส่วนหนึ่งแต่มันก็ โอ้โห มันก็แย่เกินอ่ะ เข้าใจไหม นะ เป็นโกเก้ด้วยนะ โอเค ดำมาสามฮะ โอกาส drop มันน้อยหรือว่าหรือว่ายังไง แต่ก่อนมันออกง่ายกว่านี้นะ บอลดำ น่าจะเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เปอร์เซ็นต์ว่ะ อยู่ที่เปอร์เซ็นต์นะฮะ อาจจะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้ <laughs> มาผม แต่แม่งแต่แม่งรอบนี้แม่งได้น้อยจริงนะ ได้มาสามคนอย่างเงี้ย หมดไป ประมาณห้าแสนละ มันไม่คุ้มแล้วอะ มันไม่น่าเปิดแล้ว เอาจริง มันไม่น่าเปิดแล้ว ฟีเจอร์เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยน่าเปิดนะทุกคน ฟีเจอร์ก็ไม่ค่อยน่าเปิดแล้ว มันไม่เหมือนแต่ก่อนอะ แต่ก่อนแม่งโอ้โห กระจุยกระจายจริงๆอะ เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยน่าเปิดแล้ว ไม่รู้เป็นไรนะ ต้องรอตัวใหม่อะ <laughs> รอ iconic เหรอ เดี๋ยวอีกสักครู่ อีกอีกสัก อีกสักสามสี่เดือนก็ดูดิ iconic มาเพียบนะผม iconic ที่เป็นแบบแบบนักเตะที่ยังไม่ได้ไม่ได้แขวนสตั๊ดอะ มาเพียบแน่ๆนะ แล้วอีกสักปีสองปีเกมก็จะแบบเละ <laughs> คอยดูประมาณนั้นนะฮะ ถ้ายังเป็นอย่างนี้นะ ไม่ iconic เริ่มมาแบบยับๆเลยอะ โอ้โห ตอนที่มีแค่ base player ตำนานแล้วก็ feature ช่วงนั้นสนุกมากเลยนะเอาจริงโคตรสนุกอะช่วงนั้นที่ยังไม่มี iconic อะ โคตรดีนะฮะ ตั้งแต่ iconic มาเนี่ยแม่ง <laughs> base player กูซบเซาเหลือเกินนะฮะ มาสเปนนะผม โอเคนะ คือมันยากจังวะ อันซูฟาติเหรอ โอ้โห มาทำไมอ่ะ ไม่เอา feature มาล่ะ มันยากแล้วทุกคน ดับมาสามคนอย่างเงี้ย หมดไปเออหกแสน นะ ไม่อยากเปิดต่อแล้วว่ะ ท้อแท้เหลือเกิน มันไม่ใช่ว่ะ ผมว่า มันไม่ใช่ มัน มันต้องดีกว่านี้ดิ อือหือ นี่เลยนะ นี่เลยนะ นะฮะ โอเคครับผมสเปนฮะ อือหือ กว่าจะมาได้ครับผม ผมไม่ตื่นเต้นเลยนะ ไม่เครียดแทนนะ ตอนเนี้ย เครียดแทนมัน เรทดับมันน่าเกลียดมากอะตอนเนี้ย มันออกยากมากอะ เครียดแทนเลยนะผม ซัวเรสฮะ ดำมาสี่ป่ะ ดำมาสี่ป่ะ แหม จะถึงสิบเอ็ดไหมเนี่ย เหลืออีกห้าแสนเนี่ย อืม สเปนนะผม โอ้โห บอลทองอีกแหละ บอลทองอีกแหละ นะฮะ ทองมาเยอะนะเนี่ย ดำมาสี่คน <laughs> เออ เศร้า สเปนฮะ มา มา อื้อหือมาครับผมบอลดำฮะอุ้ยมาดริดบอลดำตัวแรกเลยเนี่ย เบอร์สิบสี่นะผมคาเซมิโร่ฮะ โอ้โห ดำตัวแรกของมาดริดฮะ มา เริ่มมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยนะผมดำมาห้าผมโอเคยังอยู่ใน rate ที่ที่เริ่มดีขึ้นนะ อยู่ใน rate ที่เริ่มดีขึ้นนะฮะ rate เริ่มดีขึ้นตั้งแต่บ่นมาเนี่ยนะผมถ้าไม่บ่นเนี่ยคงจะแย่เหมือนเดิม เริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้ดำมาห้าคนนะผม โอ้โหขอทุนก็ยังดี เศร้าเหลือเกินแพ็คนี้นะ iconic ก็เปิดยากๆนะผมดูดเงินชิบหายไม่กล้าเปิดเลยนะไม่ไม่กล้าลงทุนแล้วอะนะบอลดำครับผม เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะฮะ ดูหย่องนะผม เดี๋ยวนี้ iconic มาแค่สองคนนะผม มาทีมละสองคนถ้า ปีปีที่แล้วยังดีนะ ปีที่แล้วมาทีมละสี่คนก็มีสามคนก็มีห้าคนก็ยังมีมั้ง <laughs> แต่ที่นี่ก็มีสี่คนอะนะผมเช่นมาดริดอย่างเงี้ยมาสี่คนนะแต่ปีนี้แม่งโอ้โหมาทีละสองแม่งดูดเงินมากอะเอาจริง นะถ้าไม่ใช่ทีมรักจริงๆก็ไม่เปิดอะเอาจริงนะ สำหรับปีเนี้ย นะ ไม่ค่อยกล้าทุ่มเท่าไหร่วะ โอกาสออกยากๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ด้วยผมเนี่ย iconic เนี่ย นะผมไม่ไม่ค่อยถูกกันมั้ง กูตัวผม มา โอเค แล้วอุ้ย นี่แหละที่ผมรอคอยครับผมนี่แหละที่รอคอยมันต้องได้แบบนี้เว้ยมันถึงจะคุ้มเว้ยนะ มันถึงจะโอเคนะผมไม่เปิดไปสองแสนดำหนึ่งตัวมันก็ไม่ใช่แล้วนะโอเค แต่ผมมีโทนี่โครสนะฮะมาดูสิ ตอนนี้ดำมาแปดคนแล้ว เรทเริ่มดีขึ้นนะผมตั้งแต่บนเนี่ย ถ้าไม่บนเนี่ยแย่เหมือนเดิมฮะ ตอนนี้ดำมาแปดคนนะผมต้องการอีกสามเหลืองบสามแสนได้อยู่มาคนนี้อย่าทำให้ผิดหวัง นะอย่าทำให้ผิดหวัง <laughs> ขอร้องละ โอ้โหอิตาลี ชมนิดชมหน่อยไม่ได้นะต้องบ่นมันจริงๆนะต้องบ่นถ้าชมเมื่อไหร่เนี่ยเละนะผม มาลุยต่อฮะ ขอสิบเอ็ดตัวก็ยังดี ถ้าสมัยก่อนนะหนึ่งล้านได้ตั้งสิบสี่สิบห้าตัว เปิดจนเฮ้ยเดี๋ยว โอบลักเหรอได้ไหมมามามาถ้าผมเริ่มดีขึ้นนะ โอเค เริ่มดีช่วงท้ายครับผมแรกๆไม่อย่างเหี้ยเลยนะ เริ่มมาดีช่วงท้ายนะ โอเค ต้องการบันไดอีกสองคนว่ะ ต้องการบันไดอีกสองคนถึงจะโอเคนะ ต้องได้แหละต้องได้แหละนะ <laughs> ต้องได้แหละนะ อืม ยังฮะ เหลืองบสามแสนนะผม ต้องการดำอีกสองคนเชี่ย มันก็ยากอยู่นะ <laughs> ยากอยู่นะ ไม่ใช่ง่ายนะ นะ สองแสนดำหนึ่งตัวก็เป็นมาแล้วนะ <laughs> อิตาลีอีกต่างหาก โอ้โห เปิดแพ็กสเปนแม่งไปอิตาลี นะ ไม่ใช่เวอร์ไวดิ ไม่ใช่เวอร์ ไม่ใช่เวอร์ไวดินี่ สเปนดินี่ มาผมสเปนนะ มีเมสซี่วัดลืมดู โอ้โห บอลเงินก็มา เหลือสองแสนแล้วเห็นไหม เริ่มยากแล้ว เหลือสองแสนนะ อุ้ยแถวบนออกเยอะนะผม แถวบนออกเยอะ คารามอสนะผม เมสซี่อย่างเงี้ย เตเก้นนะครับผม แถวบนออกเยอะเหมือนกันนะ เมสซี่มาก็คุ้มนะ มา เอาไปขาย เป็นสเปนนะผม สเปน สเปน เอามีเหล็กนิดหน่อย โอ้โห อื้อหือ มาผม ไป ลุย นะ อีกสองคนเองนะผม อีกสองคนเองจะเท่าทุนแล้ว อีกสองคนจะเท่าทุนแล้วผม ดำสิบเอ็ดคนที่ตั้งไว้ฮะ แล้วทำไมกีมันเหล็กวะ นะ อือหือ เชี่ย เริ่มเริ่มแล้ว เริ่มไม่ค่อยดีแล้วฮะ เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว นะครับผม ถ้าสมัยก่อนนะ แต่ช่วงปีสิบเก้านะ ที่มีสูตรเปิดนะ หนึ่งแสนได้ดำทั้งสองคนนะฮะ เปิดบอลหนึ่งแสนอย่างเงี้ย ดำมาตั้งสอง สามคนก็มีนะผม สูตรเยอะแต่ก่อน เอ้า นักเตะเต็ม ชิบหายแล้ว ลบแป๊บหนึ่งฮะ โอเคผมมา ลบไปแล้วนะ ผมได้เงินมาสองหมื่นนะ พอได้เปิดต่ออยู่ครับผมมา ต้องการดำอีกสองคนนะฮะ ต้องการบอลดำอีกสองคน ขอเถอะคนนี้ โอ้ อยากเกลือเลย เอาจริงนะ อยากเกลือเลย แพ็คนี้แม่งก็ไม่มีใครจะเปิดอยู่แล้ว มาเกลืออีก จบเลยนะ นะฮะ แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะไม่ได้ตัวซ้ำนะบล็อกดอ นะฮะ ข้อดีของบล็อกดอก็คือมันจะไม่มีตัวซ้ำเลย ก็คือได้ปุ๊บตัดออก ได้ปุ๊บตัดออกนะผม ถ้าฟีเจอร์เป็นอย่างนี้นะ มันจะดีมากเลยคุณมิ ถ้าฟีเจอร์เป็นระบบนี้นะ จะดีมากเลย ไม่เปิดสามครั้งก็ยังได้ตัวซ้ำอีก โคตรเซ็ง <laughs> จริงๆ จริงๆนะผม ถ้าฟีเจอร์มันไม่ได้ตัวซ้ำมันจะดีมากเลย มันจะเป็นอะไรที่ perfect นะฮะ โอ้โห เมื่อไหร่บอลดำจะมาเนี่ย อือหือ อาเซนซิโอนะฮะ โอ้ย อีกสองคนเองคุณมิ อีกสองคน อีกสองคน <laughs> สองคน สองคนนะฮะ ขอเหอะให้มัน โอ้โห เริ่มเชียร์แล้ว เริ่มเชียร์แล้วนะ นะฮะ เลยหนึ่งแสน แค่เกลืออีกแล้วเหรอวะ เกลือบ่อยไปนะ บล็อกดอเนี่ย แต่ก่อนไม่เคยเกลือบ่อยขนาดนี้นะ นานๆเกลือที นะ โอ้โห เป็นบล็อกดอที่ไม่น่าเปิดเอาซะเลยเดี๋ยวนี้ เปิดได้อีกสามครั้งฮะ สามครั้งต้องมีบอลดำมาสองคนด้วย ยากว่ะ ดำสองคนในสามครั้งนี่ยากนะ ยากโคตรๆเลยนะ โอ้โห กู นะ อืมโคนามิ ไม่โอเคเลยอย่างนี้ สเปนนะผม สองคนเนอะสองคนเนอะ มาครับผม โอเค หนึ่งและหนึ่งและ โอ้โหขออีกคนนึงอ่ะ จะได้โอเคเลย ปราบ ดาบิดซิวาผม โอ้โห อีกคนนึงครับผม ขออีกคนเดียวแม่งเปิดได้ครั้งสุดท้ายด้วยเนี่ยเปิดได้แค่ครั้งสุดท้ายด้วยนะเนี่ย โอเค พอได้ลุ้น ไม่ลุ้นยันใบสุดท้ายอะคิดดูดิ โอ้โห เป็นวันเงินนะ โอ้เกลือว่ะทุกคน ได้ดำมาสิบคนฮะ งบหนึ่งแสน เอ้ยงบหนึ่งล้านหนึ่งแสน นะ หนึ่งล้านหนึ่งแสน ดำมาสิบคนไม่ไม่คุ้มอ่ะเอาจริงนะ มันต้องสิบเอ็ดขึ้นแล้วอ่ะนะครับผม อย่างน้อยมันก็ต้องสิบเอ็ดแต่มันได้แค่สิบเองอ่ะ นะก็ถือว่าเกลือนะผม อาทิตย์นี้กูก็เกลืออีกแล้วนะ โอ้โห จบเลยนะผม จะเกลือทุกอาทิตย์ไม่ได้นะเว้ยบล็อกดอนะฮะ แม่งเอ้ย ถ้าจะเกลืออย่างงี้ก็เอาตำนานมาให้เปิดเถอะนะ เอาจริง เอาตำนานมาให้เปิดเถอะ นะ เก็บไว้ทำไมเยอะแยะนะครับผม มาเปิดมั่ง นะฮะ โอ้โห โอเคทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เกลืออีกแล้วนะ โอเค ส่วนใครจะปั๊ม จี พี แล้วก็เติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.